สวัสดีจ้ามาพ้อกันกับมาดามแคทอีกแล้วเนาะ แคทจะมาสรุปผลบอลของเมื่อวานให้ฟังเนาะ เมื่อวานแคทให้ลิสตอมต่อปอปอสรุปว่าลิสตอมชนะไป 3-2 เกม กินเต็มกันไปสำหรับคนเล่นลิสตอมไผเล่นตามแคทที่ให้ไว้ก็เข้ามาหามือติดๆกันไปเลย มื้อนี้แคทมีบอลสูงแรกมาฝากกันอีกคู่เนาะ ไปที่โอลิมปิกทรายเป็นการพ้อกันระหว่างฮอนดูรัสกับโรมาเนีย เตะกันเวลา6โมงแลงบ้านเฮา ราคาบอลสูงเกมนี้อยู่ที่ 2.25 สูงแรกอยู่ที่ครึ่งควบลูกกลับมาเบิ่งสถิติของทั้งสองทีมกันเนาะ ไปที่ทีมเจ้าบ้านฮอนดูรัสพ้อกัน 10 คู่ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 ส่วนทีมเยือนโรมาเนีย ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 มื้อนี้แค่กะให้กดไปที่สูงแรกเรทราคาครึ่งควบลูกโอกาสหลายกว่าเนาะ ก่อนไปไผสนใจเข้ามาเล่นกับแคทก็กดลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้จ้า แคทมีกลุ่มให้เล่นนำกันอยู่เด้อจ้า แคทก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันสุคนจ้า